เดิมก็หน่อย ยังตั้งกล้องไม่ดีเลย <laughs> ได้มาเกือบสิบตัวแล้ว ตัวสวยเลยเนี่ยกุ้งนาง ได้มาเกือบสิบตัวแล้ว อุ้ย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  โอ้โหเกือบกดชัตเตอร์ไม่ทัน อือหือ อือตัวเมีย กุ้งนาง กุ้งนางอ่ะลืมให้ดูกุ้งนาง ตัวสวยด้วย โอ้ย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  โอ้ยกินไม่รู้ตัวเลยครับ โอ้ กินไม่รู้ตัวเลย อือหือมิดเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เพลิน นี่ก็เพลินแหละ มากเยอะจริงๆตัวเล็กๆเนี่ย บอกว่าเยอะมากเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย ใช้พอได้อยู่ใช้พอได้อยู่ อุ้ยอุ้ย แม่ กินลอยตัวเลย อืม ติดยังไม่ออกเลย อืม ยกมาดื้อๆอย่างนี้แหละ ตกเบ็ด ตุ่มน้ำลึกอ่ะมันต้องอย่างนี้แหละ จะไปดูคันให้มันงงงน้ำน้ำอะไรนะ ให้มันหนาวคันโน้มๆไม่ได้ อืม ติดตรงเนี้ย ติดโคนหนวด มาแล้วมาแล้ว นับแต้มนับแต้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดไฟปะโถ อืมดันติดไฟได้ อยู่ไหมเนี่ยโอ้อยู่ด้วย แม่ดันติดไฟ อืม ยังนิ่มอยู่เลยนี่ ติดเสาไฟเฉยเลย เสาไฟที่เอามาส่องดูนี่แหละ เสาไฟในเรือนี่โยกเลย เออ ยกกุ้งอยู่ นั่งไปนั่งมาง่วงไปแล้วดิ สรุปแล้วก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า แบตมันจะหมดแล้ว แบตเตือนแล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่สิบสี่ แบตจะหมด โอเคครับวันนี้ก็ตกให้ชมกัน พอหอมปากหอมคอในยามค่ำคืน มันก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาตกกันง่ายๆ ลุงเหน่งก็ไม่ได้ถนัดตกกลางคืนซะด้วยดิ เหงาอะออกมาตกแก้เหงาไป ก็ได้ พอต้มยำได้หม้อแหละ แบตก็จะหมดเดี๋ยวยังไงขึ้นไป ดูข้างบนเดือได้สักถึงสักยี่สิบตัวผมไม่รู้ <laughs> กุ้งมันเก๊กุ้งไม่ค่อยกิน กินเป็นบางที่ แถวที่ลุงตกนี่มีแต่ตัวเล็กตัวเล็กมันเยอะมันกวนตัวใหญ่ไม่อยู่ ตัวใหญ่หนีหมด ตัวใหญ่หนีลงล่างหมดเลย แถวนี้ไม่มีเลยไม่เจอเลยโอเคครับ แค่นี้ก่อนให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้นะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักวันฝรั่งไม่ใช่วันไทย ยังไงก็ขอให้ทุกคน รักกันไว้เถิด บ๊ายบาย เอาท่านผู้ชม แบตก็จะหมดนิดเดียว แหมตอนได้ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยนะ นี่ได้ตัวใหญ่มาตัว นอกนั้นก็ตัวกลางๆแล้วก็ตัวเล็กๆปนๆกันไป ตัวนี้ก็สองขีดอ่ะ เออสองขีดสองขีดกว่าตัวนี้ โอเคสรุปได้แค่นี้เองแต่ไม่ได้นับตัวนะ ไม่รู้มีกี่ตัวนะน่าจะ ยี่สิบกว่าสามสิบแหละประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันนู่นข้างในนู่น โอเคครับ คืนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ฟุกได้ไอ้แก่ตัวใหญ่ ตอนจะเลิกแล้วน้ำแรงแล้วด้วย น้ำมันขึ้นแรงแล้ว